ต่อมามาดูฮอร์โมนไซโตไคนินนะครับ ฮอร์โมนไซโตไคนินเนี่ยมันสร้างขึ้นนะครับบริเวณปลายรากนะครับ ในธรรมชาติเนี่ยเราพบว่า ฮอร์โมนไซโตไคนินเนี่ยยังสามารถพบในผลไม้บางชนิดได้นะครับ อย่างเช่นพบในเอนโดสเปิร์มของข้าวโพดนะครับ ฮอร์โมนที่พบในเอนโดสเปิร์มของข้าวโพดก็เลยตั้งชื่อนะครับสารตามชื่อฮอร์โมนตามชื่อข้าวโพดเลย C นะครับ C คือสปีชีส์ของข้าวโพดนะครับตั้งชื่อว่า C เอติน นะครับในปัจจุบันยังพบว่าเรายังสามารถพบในน้ำมะพร้าวได้ด้วย แล้วก็มีสมบัติเหมือนกับ C เอทินเลย แต่ว่าตอนนั้นค้นพบยังไม่รู้ว่าหน้าตามันมีสมบัติเหมือนกันเนี่ยก็เลยตั้งชื่อมันว่าไคเนติน ดังนั้นไซโตไคนินนะครับเราสามารถรู้อีกชื่อหนึ่งก็คือซีเอตินก็ได้ไคเนตินก็ดีนะครับซีเอตินมาจากข้าวโพด ส่วน ไคเนตินเนี่ยสกัดมาจากน้ำมะพร้าวนะครับมาดู ฮอร์โมนไซโตไคนินเนี่ยมันมีความสามารถในการกระตุ้นการแบ่งเซลล์ได้นะครับทำให้เซลล์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ต่างๆ เราเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ต่างๆว่า differentiation differentiation นะครับ มาดูหน้าที่ของมันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถกระตุ้นการเจริญของตาข้างได้ ตาข้างภาษาอังกฤษแปลว่า lateral bud lateral bud lateral bud นะครับ แต่ว่าพอฮอร์โมนออกซินในปริมาณมากๆเนี่ย ขอโทษฮอร์โมนไซโตไคนินในปริมาณมากๆเนี่ยมันจะทำให้เกิด มันจะไปยับยั้ง apical dominant apical dominant คืออะไร apical dominant คือการที่ออกซินเนี่ยมันไปยับยั้งตายอด ก็คือการเกิด apical dominant เนี่ยคือการที่ตายอดเนี่ยตายอดมันจะไม่สร้างออกซินใช่ปะทำให้ตาข้างบริเวณยอดเนี่ยไม่เกิดการพัฒนาออกมา ก็คือตาข้างไม่สามารถเจริญได้เลย เพราะถูกออกซินยับยั้ง เราเรียก ตาข้างที่ถูกยับยั้งการเจริญว่า apical dominant โดยเราพบว่า เจ้าไซโตไคนินเนี่ยมันจะยับยั้ง apical dominant ก็คือมันไป ลด บทบาท ของ ฮอร์โมน ออกซิน นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้พืชของเราเป็นพุ่มมีการแตกตาข้างมากขึ้นเนี่ยเราทำไงดีเราก็ต้องลดบทบาทของออกซินให้ได้นะครับเราเพิ่มไซโตไคนินไม่ได้ใช่ไหมเราก็เด็ดยอดเลยเด็ดยอดปุ๊บเห็นว่าจากรูปเนี่ยตาข้างก็เกิดเต็มไปหมดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยการแตกตาข้างเนี่ยเกิดขึ้นจากการทำงาน2ฮอร์โมนก็คือไซโตไคนินกับออกซินนะครับโอเค ต่อมามาดู ปริมาณไซโตไคนินที่มากนะครับ เราพบว่าใบของเราเนี่ยมันสดได้ มันชะลอการแก่ของใบคือใบมันยังคงอยู่ยังมีสีเขียวอยู่นะครับเพราะว่ามันช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ ไซโตไคนินเนี่ยมันช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ ช่วย สังเคราะห์คลอโรฟิลล์ อันนี้ไม่ได้หมายถึงใบตอนนี้นะหมายถึงใบในพืชสดๆเนี่ยมันสามารถช่วยสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ แล้วก็ ยังสามารถที่จะ กระตุ้น การเปิดของปากใบ นะครับโอเครูปนี้บอกว่ามันทำให้ชะลอการแก่แต่เราพบว่านอกจากชะลอการแก่ของใบเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ของใบได้แล้วก็กระตุ้นการเปิดของปากใบได้ดังนั้นเนี่ยการที่นักเรียนนะครับต้องการที่จะทำโลจิสติกเกี่ยวกับผลไม้เกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องชีววิทยาบางอย่างด้วยอย่างเช่นเห็นปะนี่รู้จักฮอร์โมนไซโตไคนินเรารู้แล้วว่าไซโตไคนินเนี่ยมันชะลอการแก่ของใบของผลได้อย่างเงี้ยก็เลยปัจจุบันเห็นว่าก็มีคนเอาความรู้พวกนี้ไปใช้ในการส่งออกดอกไม้แล้วก็ผักสดไปต่างประเทศนะคะเพราะว่ามันสามารถชะลอการแก่ของใบได้ เพราะอะไรรู้ปะทำไมถึงมันทำให้พวกพืชสามารถ มีความสดได้ เพราะว่าเราพบว่าไซโตไคนินเนี่ยมันช่วยให้พืชเนี่ยมันดึงอาหารมาจากส่วนต่างๆได้ดีขึ้น โอเคสองอย่างแล้วเนาะไซโตไคนินทำให้เกิดการเจริญของตาข้างซึ่งทำงานตรงข้ามกับ ออกซินนะครับแล้วก็ไซโตไคนินเนี่ยมันช่วยให้เกิดการ ชะลอการแก่ของใบก็คือทำให้ใบยังสดอยู่นะครับแล้วก็ช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์กระตุ้นการเปิดปากใบเธอต้องจำให้ได้เลยจะได้สบายเนาะ มีอีกชื่อ2ชื่อก็คือซีเอตินกับไคเนตินซีเอติน C คือข้าวโพดไคเนตินคือมะพร้าวนะครับสรุปในพืชปกติมันสร้างจากสรุปไซโตไคนินแล้วนะจบแล้วนะ ไซโตไคนินเนี่ยแหล่งสร้างเนี่ยสร้างจากปลายรากคุณสมบัตินะครับเคลื่อนจากปลายรากไปยังส่วนต่างๆผ่านไซเลมผลของฮอร์โมนก็คือกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของพืชกระตุ้นการเจริญของตาข้างชะลอการแก่ของใบยืดอายุของผักผลไม้ดอกไม้เนาะ โอเคจบและไซโตไคนิน อีกรอบหนึ่งอยากให้รู้จักนะครับไซโตไคนินเนี่ยมีอีกชื่อคือ มีอีกชื่อคือ CA ติน มาจากข้าวโพดนะครับถ้ามะพร้าวอ่ะไค เน ตินโอเคนี่คือไซโตไคนินครับผม